อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่ในเซิร์ฟทดสอบนะครับวันนี้เราจะมาดู skin นะครับในเซิร์ฟทดสอบที่จ่อคิวกันเข้ามาเลยนะครับมีหลาย skin มากเลยที่จ่อคิวเข้าในเดือนนี้นะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยอย่างที่เราเห็นตอนนี้เลยนะครับเป็นบูโน่นะครับกัปตันสายฟ้า ท้าคนมีไฟโอ้โหชื่อ skin บัดใจนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนเลยแล้วกันสำหรับ skin บูโน่ครับ
I love the warm feel of my passion burning.
โอ้ดูการเปิดตัวครับ คือพี่โคตรชอบการเปิดตัวของ พวก skin พวก epic พวก skin พิเศษนะพี่ว่าเปิดตัวแม่งโคตรอลังอ่ะ นะครับ เดี๋ยวหมุนรอบๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เสียงเพลงมันทับกันอ่ะ <laughs> โคตรโคตรมั่วเลยเสียงเพลงนี่แหละเปิดตัวกับเสียงเพลงเกมนะครับ นี่ครับความสวยของ skin บูโน่นะครับอันนี้เปิดเอฟเฟกต์เต็มๆให้ดูกันเลยนะครับแน่นมะ ดูความคมนะ เข้าไปดู skill นะครับเวลาอยู่ในเกมกันดีกว่าครับ อันนี้ skill ติดตัวนะครับ จะเรียกว่า skill ก็ไม่ได้นะ <laughs> ไม่มีนะครับติดตัวไม่มีภาพตัวอย่างนะครับสำหรับบูโน่นะครับมาดู skill ที่1ครับ อุชาเฮ้ยเวลาเตะมีเครื่องหมายตกใจด้วยเวลาเตะโดนเห็นป่ะแล้วก็บอลเป็นลูกไฟครับ คือบอลที่ตีนเขาก็เป็นลูกไฟอยู่แล้วเวลาเตะเหมือนมันใหญ่ขึ้นนะมาดู skill ที่2ครับสไลด์ครับเฮ้ยสวยว่ะ มันมีแบบวู้วู้ด้วยนะ มาดู ulti ครับ เฮ้ย เท่อะเหมือนอะไรวะโจโจ้ที่มี stand ขึ้นมาด้วยดิ <laughs> มีหน้าเขาขึ้นมาด้วยนะ พี่ว่านะ skill ตัว skin อ่ะไม่เท่าไหร่แต่ตัว skill อ่ะแดกขาดเลย นะครับ บูโน่นะครับสายฟ้าเพลิงนะครับ ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ไปดู skin อื่นกันก่อนแล้วกันนะครับ มีหลาย skin เลยนะครับที่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านค้าแล้วนะครับ skin แรกนะครับเป็นน้องหวานหวานนะครับผู้บัญชาการ โชโจ นะครับจะอ่านเป็นโจโฉเรื่อยเลย โอ้โหน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ
楽しいのが一番重要だよ。
แล้วดูเสียงเลย ตาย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  เสียงคิกขุเหลือเกินนะครับเดี๋ยวหมุนตัวให้ดูรอบนะนี่มีหางด้วยนึกว่านาน่านะครับ เฮ้ยตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ419เพชรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู skill ให้ดูนะครับอันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับ ทักษะติดตัว นี่ครับ stack ครบ 5 แล้วก็แตก เป็นสีฟ้านะครับ ปกติรู้สึกว่าจะเป็นสีแดงนะครับ หรือว่าเวลาคนโดนมันเป็นสีแดง
もうちょっと背が高ければいいのにな。
อันนี้ปาไปด้านหลังนะครับ skill ที่ 1 มาดู skill ที่ 2 บ้างครับ แล้วก็ ulti ครับ
私と勝負？ 100年早いよ。
แล้วก็บิน เฮ้ยเท่เท่อยู่ สีสวยอยู่หวานหวานที่เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ
どうだ？今のかっこいいだろ？
ไปต่อกันอีกตัวหนึ่งเลยครับสำหรับนาตาเลียครับ สาวน้อย e-sport ครับ special มาเลยครับ524เพชรครับ ดูดิ
次の目標は誰？
น่ารักอะ่ะ แบบดูเป็นผู้เป็นคนน่ะ <laughs> ดูเป็นผู้เป็นคนกับเมื่อก่อนหน้านี้นี่แบบ นางจะดูแบบร้ายๆอ่ะ อันนี้แบบดูเป็นคนน่ะนะครับ ถ้าเทียบกับ skin อื่นๆนะเนี่ย เห็นปะดู skin อื่นๆแบบดูเป็นนางร้ายอ่ะ อันนี้ออกแบบเท่เท่ขึ้นเยอะนะครับสำหรับนาตาเลียนะครับ ทีนี้เข้าไปดู skill ของนาตาเลียครับ อันนี้เป็นทักษะติดตัวครับ การล่องหนนะครับ นี่ครับ เฮ้ย เหมือนฉากมันมืด drop ลงเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะเห็นเหมือนเราหรือเปล่านะ skill ที่ 1ครับ เป็นการพุ่งนะ ได้2จังหวะนะถ้าโดนนะครับ skill ที่2ครับ เป็นกลางหมอกครับ
何が真実？
เชดดูดิ ulti ใหม่ของนาตาเลียครับ กดแล้วสามารถล่องหนได้เลยครับ แล้วเข้าไปข่วนนะครับ แล้วกดล่องหนได้อีกรอบครับ
一度も後悔する。
สามารถใช้งานได้2ครั้งครับ คือเอาง่ายๆเท่ากับนาตาเนี่ยล่องหนได้3ครั้ง เพราะว่าล่องหนจาก skill ติดตัวเข้าไปข่วน กด ulti ล่องหนเข้าไปข่วน กด ulti ล่องหนเข้าไปข่วน แล้วใครจะทำอะไรมึงได้วะ
次の目標は誰？
แต่ว่าจังหวะล่องหนนะถ้าโดน skill มันก็โผล่ตัวออกมาอยู่ดีครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มความแรงไง แต่พี่เชื่อว่าถ้า meta มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนาตาเลีย patch หน้าจะโหดครับ คนจะเล่นเยอะเพราะว่าการล่องหนและสับล่องหนและสับล่องหนและสับเนี่ยใช่อาจจะจับเขาได้ อาจจะทำให้เขาเจ็บได้ แต่ว่า damage ที่โดนข่วนเนี่ยอย่างที่เห็นครับนาตาเลียเป็นฮีโร่คีที่แรงมาก มันจะกลายเป็นว่านาตาเลียเนี่ยจะเป็นอารมณ์คล้ายๆหลิงหรือฮีโร่ที่ทำ damage จัดๆไปเลยคือโซโล่เนี่ยอยู่ยากนะ เพราะว่าการโซโล่ของนาตาเลียอย่างที่รู้เขาล่องหนมา ล่องหนกระโดดเข้าไปข่วนจึก ulti จึก ulti จึก3จังหวะเนี่ยถ้าโดนคี3ดอกพี่ว่าตัวบางๆมีโอกาสร่วงได้เลยครับ ไปดู skin ตัวต่อไปครับที่จ่อคิวเข้ามาครับเบเลลิกครับ เบเลลิก นึกว่าแอตลาสดำน้ำมาเชียว นะครับผู้อยู่ใต้ท้องทะเลครับ อันนี้ก็เป็น special ครับ
合法の木も
524 ครับ 3 skin ที่ผ่านมารวมแล้วเนี่ยตกอยู่ประมาณ
傲慢より称す。
1,500 เพชรแล้วครับ <laughs> ประมาณ 1,500 เพชรได้แล้วครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากครับดูดิ ดูแผ่นหลังของเขากับขาอันใหญ่โต สวยเหลือเกินนะครับ มาดู skill ติดตัวของเบลลิกครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า น่าจะมีนะถ้าไม่มีมันจะขึ้นบอกนะครับ นี่ครับ สลัดขนใส่ <laughs> ชลึกชลึกชลึกนะครับมาดู skill ที่1บ้างครับ แปะแปะแปะนะครับบังคับยิงนะครับ skill ที่2ครับ ทำอะไรวะ <laughs>
希望の種が
แล้วมาดูที่ ulti ครับ
私の
เชด แม่งหยึกหยืยยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เป็นการปล่อย สาหร่ายทะเลไม่ใช่สาหร่ายเดแม่งอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ปะการังแหมเรียกซะสาหร่ายทะเลเสียหมดเลย
傲慢より称す。
พี่นึกถึงอะไรหรือว่าเบลลิกนึกถึงชอปเปอร์ชอปเปอร์ในวันพีซเลยครับ ทีนี้เราเห็นกันแล้วนะครับ skin ตอนนี้นี่ที่เจาะคิวเข้ามามีทั้งหมด4 skin นะครับแต่ว่าบูโน่นะครับกลับมาที่บูโน่อีกทีมีความพิเศษของการสุ่มอยู่ครับ มาดูรางวัลครับที่จะได้ของการสุ่มบูโน่นะครับก็จะมีบูโน่นะครับมีกรอบนะครับมี ตัวนี้นะครับที่เป็น รู้สึกว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ warp กลับบ้านจะขึ้น V ตัวหัวนะครับแล้วก็ฮีโร่นะครับตอนเกิดนะครับอันนี้เนี่ย พี่ว่าน่าจะเป็นสี skin นะครับหรืออาจจะเป็นแค่แว่นหรือเปล่าที่เปลี่ยนสีแต่พี่ว่าน่าจะเป็นสี skin นะพี่ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาหมุนวงล้อเนี่ยมันก็จะสุ่มในนี้นะครับเนี่ยพี่มีอยู่มีอยู่36เพชรเดี๋ยวสุ่มให้ทีหนึ่งดูว่ามันจะได้อะไรนะครับ ได้ตัว V มา20ครับก็เศร้าใจไปนะนี่สุ่มครั้งแรกเราจะได้มาอีก8นะเป็น28นะครับแล้วเราสามารถแลกของในนี้ได้นะ แลกของในนี้ได้นะก็คือถ้าถึงเราสุ่มไม่ได้นะครับก็แสดงว่ามันไม่ได้เยอะมากนะเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยเราสุ่มมาได้20โอ้โหกว่าจะครบ 1,500 นี่ก็กระจุกเหมือนกันนะถ้าไม่ได้เลยเนี่ยคือถ้าสุ่มไม่ติดบูโน่เลยพี่ว่าอาจจะเสียหลักหมื่นเลยก็ได้นะครับสำหรับ skin นี้นะครับแต่ว่าไอ้ของแลกเนี่ยแค่90 50เนี่ยอย่างสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์50นะครับแล้วก็นี้ครับ super Q นะครับ super Q 280เองเกิด 250 กรอบ100โอ้พี่ว่าอันนี้แม่งจิ๊บจอยหลักๆเลยคือบูโน่เนี่ย1,500เนี่ยถ้าสุ่มไม่ได้ จุกกระเจ็บแน่นอนครับ <laughs> จุกกระเจ็บแน่นอนครับเมื่อกี้เราสุ่มให้ดูกันไปแล้วนะครับแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับเซิร์ฟทดสอบนะตอนนี้นะครับฮีโร่ใหม่ก็ยังไม่เห็นแต่ว่าในโหมด chest เนี่ยมีอัปเดตมากเลยนะครับ พี่อยากจะบอกว่า Guardian โดน nerf ไปแล้ว <laughs> Guardian โดน nerf ไปแล้วนะครับอ่ะเข้าให้ดูกันหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะว่าใจร้ายนะครับ สำหรับน้องๆที่ ชอบเล่น Magic Chess นะครับไซบอกนะครับปรับ buff นะครับ เพิ่มเลือดจาก 5,500 เป็น 6,000 ครับมึงจะเยอะไปไหนครับแล้วก็ support นะครับจาก2 stack เนี่ยคือปกติมันจะทับซ้อนกันได้2ชั้นนะตอนนี้ support มันได้แค่ชั้นเดียวนะครับก็แล้วถูก nerf อีกด้วยจาก 20% เหลือแค่ 15% นะครับส่วน Guardian เนี่ยโดน nerf อีกแล้วนะครับจาก120เหลือ110นะครับจาก patch ล่าสุดที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย150นะครับโดน nerf ไปเรื่อยนะครับ patch หน้า Guardian ก็จะหายไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า patch แรกเลยเนี่ย Guardian แค่100เดียวนะแกปรับไป150ตอนนี้เหลือ120แล้วก็จะเหลือ110ในอนาคตนะครับแล้วก็ magic นะครับกัน magic นะครับกันป้องกันเวทนะครับจาก100ตอนนี้เหลือ90 patch ต่อไปจะเหลือ80นะจะได้เวทแบบจะได้แข็งแกร่งขึ้นอีกนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเจาะ เกาะนะพี่ไม่แน่ใจนะครับ40เหลือ35น่าจะเป็นเจาะเกาะแหละนะครับคาริน่าอันนี้พี่ไม่รู้อ่ะมันยาวจัดนะครับแล้วก็ cooldown ฉางเอ๋อ mana regen นะครับ 50% แล้วก็มีของฮานาบินะครับ หวานหวาน Attack Speed 100% รู้สึกว่าหวานหวานเนี่ยจะ nerf ตัว ulti เวลาบินด้วยครับ อ่ะ ก็ เอาเป็นว่านะครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ